สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องชาย เป็นไงครับวันนี้ทำยอดได้เท่าไหร่ครับ
วันนี้ปิดยอดไปที่ 163 ชุดนะครับผม
163 นะครับ วันนี้วันที่ 8 นะครับ วันนี้วันที่ 8 นะครับ เวลา1ทุ่ม48นะครับ ปิดยอดไปนะครับ สถิติล่าสุดนะครับ ของแพร่กษาที่ได้ทำไว้นะครับ 154 วันนี้โดนทำลายไปแล้วนะครับ ผมที่ 163 ชุดนะครับ ดูนะครับ เกลี้ยงครับ สองถังนะครับ
นี่ถังของซุปนะครับ
ถังซุปครับ เกลี้ยงแล้วครับ อันนี้เป็นถังของน้องชายครับ เกลี้ยงครับ ไม่เหลือนะครับผม ไม่เหลือ โดนทำลายแล้วครับ 163 หาคนมาโค่นครับตอนนี้ รับค่าคอมเท่าไหร่ครับวันนี้
ประมาณ 3,900 4,000 ได้ครับ
โอ้โห เกือบ 4,000 นะครับ ทำงานวันเดียวนะครับผม ไม่มีงานไหนที่ให้ได้อย่างนี้นะครับผม เหนื่อยหน่อยครับ แต่คุ้มนะครับผม รับรองเลย โอเคครับผมสนใจก็สะกิดมานะครับ
ครับ ครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ